แท้จริงก็คือการที่จะเป็นโรคเบาหวานนะครับก็คือต้องมีระดับน้ำตาลในเลือดที่ค่อนข้างสูงเกิดจากที่ร่างกายของเราไม่สามารถนำอินซูลินที่ผลิตขึ้นมาไปใช้ในการเผาผลาญน้ำตาลทำให้เกิดการสะสมของน้ำตาลในกระแสเลือดเมื่อมีการสะสมของน้ำตาลในกระแสเลือดที่ปริมาณมากและใช้เวลานานเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ย
อา ค่ะ
เสื่อมลงนะครับซึ่งเป็นผลให้เกิดโรคต่างๆรวมถึงโรคเบาหวาน
อืม ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นนะครับอาหารเสริมที่เราจำเป็นตัวหนึ่งก็คือ มะระขี้นกชื่อมันอาจจะฟังดูไม่น่ากินแต่เป็นของที่มีประโยชน์มากครับคุณแป้งครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ภายในมะระขี้นกเนี่ยมีสารสำคัญอยู่ก็คือพวกกลุ่ม momordicin charantin
อา
นะครับซึ่งในตัวของมันที่เรารู้จักกันนะฮะก็คือพวก charantin charin แล้วก็ cryptoxanthin 3ตัวนี้นะครับหน้าที่ของมันเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องตรงที่ว่า1ไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งที่มาย่อยแป้งแต่ถ้าเกิดเอนไซม์ไม่มาย่อยปุ๊บเนี่ยแป้งอันนี้ก็ไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้แล้วแป้งพอมันย่อยเสร็จปุ๊บสุดท้ายมันกลายเป็นกลูโคสทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ อื
ไอ้ตัวนี้ก็คือบ่อเกิดของเบาหวาน
ม ค่ะ
พอเอนไซม์ glucosidase ที่มันยับยั้งไม่เกิดการหลั่งออกมาเนี่ยก็เลยทำให้ปริมาณน้ำตาลร่างกายเราน้อยลงจากไอสารสกัดตัวนี้ข้อที่2สารสกัดตัวนี้นะครับมันยังไปทำหน้าที่ที่กระตุ้นทำให้เกิดการหลั่งอินซูลินจาก beta cell เนี่ยได้มากขึ้นนอกเหนือจากนั้นนะไอโพลีเพปไทด์ P ตัวนี้อีกตัวหนึ่งคือทำหน้าที่เสมือนหนึ่งเป็นตัวอินซูลิน
โอ้
เมื่ออินซูลินเราผลิตไม่ได้หรือไม่เพียงพอแล้วเนี่ยตัวมันเองก็ทำหน้าที่ช่วยผลักดันน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ได้ครับนี่คือหน้าที่ของไอสารประกอบที่อยู่ในมะระขี้นก
ค่ะ